นี่ทุกรอบรูเดิมโบเลย
เนี่ย แต่มันทะลุแล้วไงเนี่ยทะลุรูบานเลยทะลุ
มัน
สติมมันทะลุแล้วสิตรงเนี้ยมันแข็งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่าเหมือนว่า
โอ้ใช้นานขนาดนั้นนรัตเลิกใช้สติมมันเนี้ยมันนานมากเลยนะเนี่ยอ่านานมากเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยตั้งแต่มาใช้อย่างเงี้ยนรัตไม่เคยใช้อีกเลยไงก็คือนานมา
อ่า
กเนี่ยอ่ะ
รั่วรูเดิม
อ่านกเจียดิสติมมันทะลุน่ะ
อ่า
แสดงว่ารูมันใหญ่
พอปะปะแบบไอติมเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรอะเติมมันมีข้อจำกัดไหมว่าเติมลมได้แข็งไม่เกินเท่าไหร่
มันไม่มันไม่มีข้อ
ผมจะเติมอยู่ประมาณสี่สิบอะ
มันมีข้อมันมันไม่มีข้อจำกัดแล้ว มันไม่มีข้อจำกัดแล้ว มันไม่ไม่ไอ้นี่แล้ว
ขึ้นอยู่กับคุณภาพของไอติมมัน
แต่ติ่มมันแข็งก็คือนานแล้วมันก็น่าจะทะลุ มันจริงๆเนี่ยมันหมดอายุการใช้งานแล้วแต่คนใช้อะมันยังมีอายุอยู่
ไม่เกี่ยวกับว่าผมเติมแข็งไปไม่เกี่ยวนะ
เนี่ยไม่เกี่ยวสี่สิบไม่ได้ถือว่าแข็ง เป็นลมปกติ
ยางยางล้อมันน่ะคู่ตัวมันให้สองห้าห้าห้าสิบสิบเจ็ดเอ้สองห้าห้าหกสิบมั้ง
อืม สองห้าห้าหกหกห้า
หกห้าเออ แต่เนี่ยมันสองหกห้าเติมสี่สิบก็ยังมีแก้มยางให้ตัวยังขับนิ่มได้อยู่เลย
ใช่เนี่ยยางคู่ตัว ยางคู่ตัวที่ผมเติมนะสองห้าหกห้าเดี๋ยวแผ่นใหญ่แปะเลยโน้ตเดี๋ยวกว้างๆหน่อย
อ่าครับ สองห้าหกห้า
เพราะว่าพลาสติกอย่างเงี้ย มันดี
ดีกว่าเหนียวกว่าใช่ไหม
ใช่ มันมันนุ่มอ่ะ
อันนี้แปลว่าผมไปบังเอิญไอติมมันเสื่อมสภาพหรือว่าผมไปจิ้มมันมาใหม่
มันไม่ไม่น่าจะจิ้มใหม่แล้วหัวแบบยังไงอะบางมันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ไง
อ๋อ
พอมันแข็งแล้วก็เหมือนว่ามันหมดอายุการใช้งานของมัน
อ๋อ หมดความเหนียวของมัน
ใช่
อ๋อก็คือไอติมมันเสื่อมสภาพเอง
ใช่อันเนี้ยมันก็เลยแบบ มันเป็นแบบมันมีรูทะลุอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยอากาศแบบเหมือนว่ามันดูดกันน่ะ มันก็ทะลุไงทะลุพลาสติก
อ่า ขนาดไม่ได้ยิงใหม่เนี่ยเนาะสรุปรั่วครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากกระปูเรือจากไอติมหมดอายุ
แปะแผ่นใหญ่อะเอาแผ่นใหญ่แปะเลยอารัตเตอร์ใช้มานานมากใช้อย่างนี้จนหมดไปเป็นแบบ เป็นสิบสิบกระป๋องแล้ว
อ่าครับ
นานมาก
เอ้ยผมลืมถามมาแต่ละครั้งไม่ได้ถ่วงล้อให้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ห่วงอะ
ไม่ได้ถ่วงใช่ไหมรอบนี้ถ่วงด้วยก็ได้ครับกะใช้อีกยาว <laughs> ยางปีสิบหกเอง
ง่ายเออจริงๆเนี้ย
ปีหกเองปีนี้ยี่สิบสองหกปีเอง
เออ
วิ่งกับประมาณแปดหมื่นโล ใช้อีกสักสองสองหมื่นโล มันยังไม่ถึงสะพานยางเลยอะดอกอะ
เออตากว้างๆเลยเนาะเออ มึงไม่ชาร์จแบตหม้อไอ้นี่มึงเลยอะไฟเนี่ย
ฮะ
บอกมันมึงไม่ชาร์จแบตไฟไม่ได้เลย
เวลาแปะไอ้ฝายางรถเครื่องยังต้องมีอะไรตีนช้างมากดและจุดไฟใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่
ไอติมมันคนละอย่างกันนี้
ไอ้นี่ไอ้ ไอ้ใช่ อันนี้มันต้องใช้ความร้อน
อ่า
อันนี้เขาเรียก
ไม่ต้องใช้ความร้อน ไม่ต้องใช้แรงกดเยอะ
อันนี้ เอออันนี้เขาเรียกปะเย็น
ตอนผมปะจักรยาน ก็ใช้ตีนช้างกดไอติมเย็น แต่รถเครื่องจะเห็นเขาจุดไฟใส่ไอติมร้อนกันใช่ไหม
เออ ใช่
แต่นี่ก็คือไอติมเย็น
ไอติมเย็นแปะแล้วก็อยู่แบบ มันไม่ได้ใช้ลมเยอะ ถ้าเป็นยางพวก XCD อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แนะนำให้ปะแบบนี้
ก็ต้องไอติมร้อน
ใช่ตัวนี้
อ๋อ